สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วเนาะเดี๋ยวจะมาตอบคำถามเพื่อนๆ ยอดฮิตมากค่ะ ช่วงนี้ทักเข้ามาถามหลังบ้านกันเยอะมาก เกี่ยวกับธุรกิจ 20 บาทที่ปิ่นกำลังทำอยู่อะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ให้ความสนใจกันเยอะมากนะคะ แล้วก็อย่างแรกเลยปิ่นก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สามคำถามที่ปิ่นจะมาตอบวันนี้นะคะ ที่ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ปิ่นก็ยุ่งๆเนาะปิ่นไม่มีเวลาตอบคำถามนะคะปิ่นก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยแล้วกันเนาะ คำถามแรกค่ะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าใช้ทุนเท่าไหร่ในการเปิดร้าน ทุนนะคะปิ่นจะบอกเลยว่าอย่างแรกนะคะ ทุนน่ะขึ้นอยู่กับขนาดของร้านเลยค่ะเพื่อนๆร้านเล็กอาจจะใช้ทุนน้อย ร้านใหญ่อาจจะใช้ทุนเยอะค่ะ ส่วนร้านของปิ่นนี้ ปิ่นจะบอกก่อนว่าปิ่นอะเปิดย้ายร้านมาแล้ว3รอบค่ะทุกคน ร้านแรกที่เราเปิดอะ2คูหา ล็อกใหญ่ใช้ทุนเยอะค่ะ แล้วก็ย้ายมาร้านที่2ร้านที่3ปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนร้านแรกที่เราลงทุนไปก็ประมาณ เฉพาะสินค้า7 ถึง 8 แสนได้อะค่ะไม่รวมชั้นวางแล้วก็อื่นๆ แล้วปิ่นก็ทำการย้ายร้านมาร้านที่2แล้วก็ร้านที่3ณปัจจุบัน ร้านปัจจุบันนี้เป็น1คูหาล็อกเดียวค่ะร้านค่อนข้างไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ ร้านกลางๆอะค่ะ ก็ทุนนั้นปิ่นประเมินเป็นทุนไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราย้ายของมาเนาะแต่ก็จะประเมินให้คร่าวๆว่าประมาณ 3-4 แสนได้ค่ะ เฉพาะสินค้านะคะไม่รวมชั้นวางแล้วก็อื่นๆค่ะตีเป็นงบให้ เพราะว่าเราไม่ได้เปิดร้านทีเดียวแล้วก็ เอาเงินไปซื้อของมาลงทุนเลยอย่างเงี้ยเราถึงจะรู้งบ อันนี้เราแค่ย้ายร้าน ปิ่นก็จะคร่าวๆให้ประมาณนั้นนะคะทุนก็ขึ้นอยู่กับขนาดของร้านเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดทุนร้านเล็กใช้อาจจะใช้ทุนน้อย ร้านใหญ่อาจจะใช้ทุนเยอะค่ะ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้หรือว่าทักแชทเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ส่วนคำถามที่2ก็คือ ซื้อของจากที่ไหนปิ่นก็ทำคลิปให้ดูหลายๆคลิปแล้วค่ะ ย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆได้ที่ปิ่นทำให้ค่ะ ปิ่นก็ให้ความรู้ไว้เยอะมาก แล้ววันนี้ปิ่นก็จะมาบอกอีกทีก็คือ ปิ่นก็จะสั่งหลายๆที่นะคะ สั่งนพรัตน์20 บาทเพจสามารถ search ดูได้ค่ะ แล้วก็ สำเพ็งแล้วก็โกดังใกล้ๆบ้านในสุรินทร์เนี่ยค่ะปิ่นซื้อของหลายที่มากค่ะเพื่อนๆแล้วก็ช่วงเดี๋ยวนี้ก็จะมีร้านโกดังหลายๆที่อะค่ะ สามารถสั่งออนไลน์ได้สะดวกสบายลองไป search หาดูได้ค่ะ ปิ่นจะสั่งของหลายๆที่มาก แล้วก็สินค้าขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยค่ะ สินค้าบางอย่างสินค้าก็คือจะขายดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราเลือกสินค้าเข้าร้านแบบไหนอะไรยังไง อันนี้ก็ลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ปิ่นก็เข้าใจนะคะว่าแรกๆเนาะเปิดร้านมันก็ เพื่อนๆก็อยากรู้ว่าสินค้าอันไหนขายดีขายไม่ดี อันนี้เข้าใจค่ะ สำคัญแรกๆคือเลือกของเข้าร้านค่ะ เลือกของเข้าร้านให้เป็น โดยเฉพาะถ้าเปิดร้านแรกๆเราก็ดูทำเลว่าทำเลแถวนั้นที่เราอยู่สินค้าแบบไหนขายดีลูกค้าให้ความสนใจแบบไหนลองหาดูได้ค่ะ นั่นแหละค่ะแล้วก็อีกอย่างปิ่นไม่ได้ขายแฟรนไชส์นะคะแต่ถ้าจะให้คำปรึกษาหรือให้ปิ่นไปดูร้านให้ปิ่นประเมินเป็นงบได้ค่ะว่าร้านทุกร้านเพื่อนๆอ่ะใช้งบเท่าไหร่ใช้ทุนเท่าไหร่แล้วต้องทำยังไงอันนี้ให้คำปรึกษาได้ค่ะก็ทักเข้ามาปรึกษาได้ค่ะปิ่นว่างปิ่นก็จะเข้าไปตอบคำถามให้ค่ะปิ่นไม่ได้ขายแฟรนไชส์ค่ะเจตนาที่ปิ่นทำเพจนี้ขึ้นมาก็คืออยากแชร์ประสบการณ์เล่าประสบการณ์ต่างๆในการทำร้าน20 บาทอะค่ะสั่งของซื้อของเรียงของอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆได้ดูอะค่ะก็ สามารถเข้ามาทักเข้ามาสอบถามได้ถ้าปิ่นว่างปิ่นจะไปตอบคำถามให้ค่ะก็โอเคประมาณนี้ค่ะช่วงนี้ก็คือยุ่งๆค่ะไม่ค่อยได้ตอบคำถามก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเลยละกันเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้ความสนใจขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันแล้วก็ถ้ามีอะไรดีๆหรืออัปเดตอะไรใหม่ๆเดี๋ยวปิ่นก็จะมาทำคลิปให้ดูเรื่อยๆค่ะโอเควันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ